สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเชอรี่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้นะคะรีพามาดูรถหล่อๆคันด้านหลังเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น Next Gen Wildtrak นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 Bi-Turbo นะคะ ตัวนี้เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,314,000 นะคะ มาดูกันนะคะว่ามีชุดแต่งอะไรกันบ้างเนาะ มาดูตั้งแต่ด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะหล่ออยู่แล้วนะคะ ตัวกระจังด้านหน้านะคะ เป็นตัวแบบเดิมๆนะคะ สีกาไฟเลยนะคะ มีโลโก้ของ Ford แบบนี้นะคะ และก็มีตัวกล้อง 360 องศานะคะ ตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็มาต่อที่ตัวชุดเหล็กนะคะ ตัวนี้เป็นชุดเหล็กของตัว Option นะคะ Option ตัวนี้นะคะก็สวยมากเลยเนาะ ตัวนี้จะมีไฟนะคะ ตัวนี้นะคะ เปิดเพื่อความสว่างเวลาเราเข้าป่านะคะ เวลาเราลุยๆอย่างเงี้ย เรามองไม่เห็นเราก็สามารถเปิดได้นะ ตัวนี้เป็นไฟแบบว่าสว่างมากสปอตไลท์นะคะ แล้วก็มีตัวห่วงลากนะคะ ตัวนี้ไว้สำหรับออฟโรดเลยใส่ออฟโรดเลย winch นะคะ winch อ๋อ ตัวนี้นะคะเป็น winch นะคะ ก็ตัวนี้ทำซ่อนอยู่ด้านในเนาะ แล้วก็จะมีตัวลากอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีตัวห่วงนะคะ สีแดง หรือว่าพี่ๆอยากได้เป็นสีอื่นได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้มีชุดกันกระแทกนะคะ ด้านล่างด้วยของตัว Option นะคะ ยาวไปถึงเกียร์เลยนะคะ ตัวนี้สำหรับสายออฟโรดจริง ๆนะคะ ตัวด้านหน้านะคะของเรานะคะ ไฟ daytime นะคะ ก็จะเป็นตัว C ตัวใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ก็จะไม่เหมือนตัว XLT เนาะแล้วก็ไฟหน้านะคะ เป็นไฟ Matrix LED นะคะ จะมีไฟ 2 ช่องแบบนี้นะคะ ปรับความสว่างอัตโนมัติเนาะเวลาเลี้ยวก็เลี้ยวตามองศาตัวรถนะคะค่ะตัวนี้นะคะซุ้มล้อไม่ได้แต่งเติมเพิ่มเติม ตัวนี้มากับตัวรถเลยนะคะ เป็นสีดำค่ะ มาดูด้านล่างนะคะ ตัวนี้ล้อแม็กนะคะ โดดเด่นมากๆเลยนะ ตัวนี้นะคะเป็นยาง Cooper นะคะ ยาง Cooper เป็นยางออฟโรดนะคะ ตัวนี้นะคะซีรีส์ยางนะคะอยู่ที่ 235 70 R18 ตัวนี้หน้ายางมันจะค่อนข้างกว้างสำหรับสายออฟโรดเนาะ แล้วก็ใส่ปีกนกนะคะของตัว Option นะคะ ตัวนี้เป็นการปรับองศาของตัวรถ และก็ลดการกินหน้ายางเนาะ ตัวนี้ก็ทำการยกนะคะ ยก 2 นิ้วนะคะ รองก้อนเนาะ เครื่องยนต์นะคะเป็น Bi-Turbo นะคะ ที่จมูกด้านข้างลูกค้าสามารถสังเกตได้เลยเนาะ ตัวนี้จะมีกล้อง 360 องศานะคะ ตั้งแต่ด้านหน้ามาถึงกระจกหูช้างด้านข้างนะคะสองข้างเลย แล้วก็ตัว Blind Spot นะคะ ระบบความปลอดภัยค่อนข้างเยอะเนาะของตัวนี้เนาะ ตั้งแต่ด้านหน้าก็จะมีตัวระบบเรดาร์นะคะ ตรวจจับคนเดินถนนด้วยนะคะ ระบบเบรกอัตโนมัติด้วย ก็ดีมากๆเลย แล้วก็มาดูที่บันไดด้านข้างนะคะ ตัวนี้เป็นของ Option นะคะสำหรับสายออฟโรดนะ ชอบมากๆเลยเนาะ แล้วก็ลายสติกเกอร์นะ ตัวนี้เขาเป็นขับ เขาก็เลยชอบตัวชุดแต่ง Option เนาะแบบนี้เลย ลูกค้าสามารถเลือกลายได้ แล้วก็มาดูด้านบน ด้านบนนะคะ เป็นตัว rack ไว้วางของสำหรับสายออฟโรด ที่ลูกค้าชอบกันเนาะ สามารถวางของแล้วก็บรรทุกของได้ด้วยเนาะรองรับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แล้วก็ นี่ตัวโรบาเหล็กนะคะ ลายตะแกรงแบบนี้เลยของตัว Option ตัวนี้ขับ 4 full option มาก ก็ มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ เป็นรูปนกเนาะ แล้วก็มีสปอตไลท์4ดวงเลยสำหรับสายลุยป่า เน้นๆเลย ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น Wildtrak นะคะ ตัวนี้เขามีขับด้วยนะ ลูกค้าชอบนะ ก็ตัวถอยหลังนะคะ ก็ตัวโลโก้จะมีกล้องแบบนี้เลย แล้วก็ระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วย ตัวนี้ ทำงานเสถียรนะ ตัวนี้เปลี่ยนกันชนด้านท้ายนะคะ เป็นของ Option นะคะ ใส่ออฟโรด แล้วก็มีตัว ห่วงด้วย ห่วงลูกตุ้มเนาะ ใส่เพิ่มเติม ตัวนี้ก็มีไฟส่องใต้เหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้นะคะพามาดู ตัว Wildtrak เนาะแต่งแบบออฟโรดแบบสายลุยๆเลย ก็ถ้าสมมุติว่าลูกค้าสนใจนะคะ อยากแต่งแบบไหน หรือว่าอยากปรึกษาชุดแต่งแบบไหนสามารถติดต่อเข้ามาได้เนาะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจ Ford Ford by Cherry ด้วยนะคะ แล้วก็เบอร์โทรนะคะ 086-383-6454 เนาะ ฝากติดตาม YouTube Channel ได้เลยนะคะ Ford Ford by Cherry นะคะ วันนี้รีลาคลิปรีวิวเพียงเท่านี้เนาะ รอบหน้าจะมารีวิวรุ่นไหนฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ